ขายทอดตลาดทรัพย์กรมบังคับคดี กฎที่ต้องรู้แบบไหนถึงจะได้เปรียบ ก็ถือว่าช่วงนี้หลายคนต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะในการขายทอดตลาดทรัพย์ของกรมบังคับคดี ไม่ว่าจะโดยจงใจหรือไม่จงใจนะ ประเภทถูกเขาฟ้องยึดทรัพย์ โดนนำไปขายในกรมบังคับคดี แต่อีกหลายคนเชื่อไหมอยากไปซื้อทรัพย์นะฮะจากกรมบังคับคดี เนื่องจากว่ามันขึ้นชื่อเรื่องว่าถูกนะฮะใครประมูลทรัพย์ออกมาได้มันถูกนะจึงมีความคิดที่อยากจะไปลงทุนในการที่จะทำธุรกิจซื้อทรัพย์จากกรมบังคับคดี ทีนี้หลังจากที่ตั้งเจ้าพนักงานแล้วนะฮะเขาก็จะมีการมาตีตายึดนะฮะ เจ้าของบ้านหรือจำเลยเขาจะได้รับสำเนาชุดหนึ่งเขาเรียกว่าหมายยึดทรัพย์นะฮะอายัดทรัพย์ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนบอกให้ทรัพย์กูโดนยึดแล้ว แต่ส่วนคนนอกนะฮะถ้าอยากที่จะรู้ว่าเขาซื้อขายทรัพย์ยังไงตรงไหนที่ถูกจังหวัดไหนเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมบังคับคดีนะฮะ อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท แอล อี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตรงนี้ไปตรวจสอบได้เลยคลิกเรื่องการขายทอดตลาดทีนี้วิธีการที่เราจะเข้าไปประมูลซื้อทรัพย์นะฮะมันก็มีระเบียบและวิธีการที่กฎหมายกำหนดไว้เหมือนกัน ในเบื้องแรกนะฮะในการที่เราจะเข้าไปประมูลทรัพย์เราจะต้องมีขั้นตอนแรกคือไปตรวจสอบทรัพย์นะฮะการตรวจสอบทรัพย์นะฮะตรวจอะไรบ้างเดี๋ยวให้น้องอธิบดีอธิบายให้ฟังตรวจยังไงบ้างครับ
ครับอย่างแรกเลยนะครับ ผู้ซื้อเนี่ยต้องตรวจสอบรายละเอียดทรัพย์ที่เราจะซื้อเนี่ยว่าถูกต้องไหม
ครับ
มีคนอาศัยอยู่ไหม
ครับ
ถูกแปลงที่จะซื้อไหม
ครับ
ให้ครบถ้วนเพราะว่า
ครับ
ทรัพย์ที่เราจะซื้อเนี่ย ถือได้ว่าเราเนี่ยทราบถึงความสมบูรณ์ในการที่จะซื้อแล้ว
ครับ หลายแปลงผิดเข้ามาเยอะนะฮะซื้อไปกลายเป็นคนละแปลงบอกเฮ้ยภาพถ่ายกับรายการทรัพย์อยู่โฉนดคนละใบเจอมาเยอะเหมือนกันนะครับที่จะไปซื้อบอกมันต้องมีอะไรอีกครับวางเงินเป็นยังไงครับเรื่องวางเงินประกัน
ครับในกรณีของการวางเงินประกันนะครับ
ครับ
ในการเข้าประมูลซื้อทรัพย์เนี่ยทรัพย์ซึ่งมีราคาประเมินเนี่ย
ครับ
ห้าแสนบาทขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ผู้ซื้อเนี่ยต้องวางเงินสด
ครับ
โดยมีหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดมาดังนี้นะครับโดย
ครับ
ห้าแสนบาทเนี่ยถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ
ครับ
ผู้ซื้อเนี่ยต้องวางเงิน ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่นโอ้ครับ
ของกรณีหนึ่งล้านเนี่ยถึงสามล้านนะครับอยู่ที่
ครับ ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ครับ
และสามล้านจนถึงห้าล้านนะครับจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ทีนี้หลังจากเงินพร้อมเอกสารพร้อมในวันที่เปิดประมูลนะฮะตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวไป ไปที่บังคับคดีเจอวิธีการลงทะเบียนยังไงบ้างครับน้องอธิบดี
ครับขั้นแรกเลยนะครับหลังจากที่เราเข้าไปแล้วนะครับให้เรามองหาโต๊ะเลยนะครับจะอยู่ทางหน้างาน
ครับ ครับ
เดินเข้าไปเลยนะครับมันจะมีเขียนว่าจุดลงทะเบียน
ครับ ครับ
ให้เราเดินเข้าไปโต๊ะลงทะเบียนนะครับแล้วทำการลงทะเบียนกับพนักงานกรมบังคับคดีนะครับแล้วก็วางเงินสด
ครับ ครับ ครับ
ต่อมานะครับผู้ที่ เข้าสู้ราคานะครับ
ครับ
ต้องทำสัญญากับกรมบังคับคดีเนี่ยในการเสนอราคาครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นนะครับผู้ที่ได้เข้าสู้ราคาเนี่ยทำการลงทะเบียนเรียบร้อยวางหลักประกันแล้ว
ครับ ครับ
ทำสัญญาแล้ว
ครับ
จะได้ป้ายประมูลนะครับ
ชูป้าย <laughs> เอาไปประมูล
ครับแล้วก็ ลำดับนะครับในการประมูลเพื่อสู้กับคนอื่นเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นนะครับที่เราได้รับป้ายแล้ว
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยจะจัดให้เราเข้าไปนั่งที่ที่เตรียมไว้ให้เพื่อเข้าร่วมสู้ประมูลหรือว่าซื้อ
ครับ ครับ ครับ
ทรัพย์ที่เราต้องการเนี่ย
ครับ
ได้เลยครับ
ครับ จะเป็นเก้าอี้เรียงติดๆไปนะฮะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ตรงกลาง เตรียมที่จะขานราคา แล้วก็ประกาศขายแต่ละแปลงนะ เป็นลักษณะเหมือนห้องประชุมนี่แหละนะครับ เอาล่ะทีนี้พอหลังจากเราเล่าเข้าไปนั่งในที่เตรียมที่จะประมูลซื้อทรัพย์แล้วนะฮะ ขั้นตอนวิธีการเนี่ยมันมียังไงอีกครับ เจ้าหน้าที่ขึ้นมาบนเวทีแล้วเขาทำอะไรบ้างครับอธิบดี
ครับโดยขั้นแรกนะครับโดยก่อนการเริ่มประมูลเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะอธิบายกฎเกณฑ์ต่างๆเงื่อนไขวิธีการชูป้ายวิธีการเริ่มประมูลเบื้องต้นนะครับ
ครับ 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 ครับ
โดยเราจะต้องทราบก่อนนะครับถึงวิธีการเริ่มต้นประมูล
ครับ
และต่อมานะครับในแต่ละคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่จะจัดลำดับคดีในการประมูล
ครับ ครับ
ไล่มาเรื่อยๆ
ครับ
โดยจะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะแจ้งรายละเอียดของการขาย
ครับ
และจากนั้นเนี่ยจะประกาศราคาในแต่ละคดีตามลำดับเลยนะครับ
ครับ โจทก์จำเลยชื่ออะไร หมายเลขคดีอะไร ศาลจังหวัดอะไร เขาจะไล่เป็นลำดับไป แล้วเป็นไงต่อครับทีนี้
ครับและทีนี้นะครับเมื่อเริ่มประมูลนะครับ
ราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคานะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยจะกำหนดไว้แล้วในแต่ละรายการที่ออกมา
ครับ ครับ
โดยราคานี้นะครับจะเกิดจากการประเมินของกรมที่ดินเนี่ยซึ่งเป็นราคาที่สมควรแก่การขาย
ครับ
โดยซึ่งในการขายครั้งที่หนึ่งนะครับราคาจะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเริ่มต้นการประมูลนะครับ
โอ้ ครับ
ครับ
ครั้งที่สองล่ะเป็นไงถูกลงอีกไหม
ครั้งที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับลดถือว่าลดลงมา
โอ้
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สามจะเหลืออยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห ครั้งที่สี่ล่ะ
และครั้งที่สี่นะครับถือเป็นการเปิดเริ่มต้นราคานี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับราคาจะลดลงเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแรกครับ
โอ้โห สุดท้ายที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อยากได้ของถูกต้องปล่อยให้ประกาศขายไปครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะฮะ ครั้งที่สี่คือถูกสุด แต่ประมูลช้าเท่าไหร่เกิดคนอื่นเขาซื้อไปก่อนก็ไม่ได้นะฮะ ไม่ใช่จะรอแต่ของถูกอย่างเดียวมันต้องเข้าสู้ราคาด้วย ทีนี้หลังจากที่มีรู้ราคาเริ่มต้นเจ้าหน้าที่เขาจะให้เริ่มยังไงบ้างครับ ทีนี้ขานราคายังไงบ้าง
ครับในส่วนของการขานราคานะครับ
ครับ
เจ้าที่ได้บอกเกี่ยวกับการเพิ่มราคาโดยจะประกาศให้ทราบเกี่ยวกับทรัพย์แต่ละอย่างว่าจะเพิ่มครั้งละเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
และต้องใช้ ในการประมูลเนี่ยจนจบของการขายนั้นๆ
ครับ ครับ
แต่ว่าหากว่าต้องการจะเพิ่มราคามากกว่านั้นเนี่ยก็ทำได้นะครับอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ประกาศว่าการประมูลครั้งนี้
ครับ ครับ ครับ
ยกป้ายขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท
ครับ
แต่หากเราตั้งใจว่าจะให้มากกว่า ห้าหมื่น บาทก็ทำได้แต่ว่าจะน้อยกว่า
ครับ
ห้าหมื่น บาทไม่ได้ครับ
ครับ ขยับทีละห้าหมื่นแต่เราขยับลวดไปแสนเลยได้เลยนะฮะ ข้ามบอกให้ตัดคู่แข่ง อ้วแสนหนึ่งเลยนะฮะ ตรงนี้ได้เหมือนกัน ทีนี้ขั้นตอนการยกประมูลเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ประกาศจบแล้วนะครับ
ครับ
หากผู้เข้าร่วมประมูลเนี่ยต้องการจะซื้อทรัพย์นั้น
ครับ ครับ
ผู้เข้าสู้เนี่ยสามารถยกป้ายได้เลย
ครับ
ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่เจ้าหน้าที่กำหนดนะครับ
ครับ
และหากมีผู้เข้าร่วมประมูลเนี่ยหลายราย
ครับ ครับ
ก็สามารถแข่งขันเพิ่มราคาได้
ครับ
โดยราคาเนี่ยจะอยู่ที่พนักงานกำหนด
ครับ
แต่แรกหรือว่าเรามากกว่านั้นหากว่าเราตั้งใจที่จะเพิ่มราคาเองนะครับ
ครับ ทีนี้เมื่อยืนราคาสูงสุดแล้วเจ้าหน้าที่เขาขานยังไงบ้าง ถึงจะเป็นการเคาะขายให้เรา
ครับเมื่อได้ราคาที่สูงที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยจะขานราคาล่าสุดเลยที่มากที่สุดนะครับและนับเนี่ยครั้งที่หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นับ สองถึงสาม ครั้ง
ครับ
หากไม่มีผู้ประมูลประมูลต่อเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่จะนับครั้งที่สอง
ครับ
สองถึงสาม ครั้ง
ครับ
และหากนะครับไม่มีใครให้มากกว่านั้นแล้ว
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยจะขานราคาสูงสุดครั้งสุดท้ายนะครับพร้อมนับสามแล้วก็เคาะโต๊ะ
ครับ ครับ ครับ
จะถือได้ว่าผู้ที่เสนอราคามากที่สุดเนี่ยเป็นผู้ชนะ
ครับ
ของการประมูลในรายการนั้นนะครับ
ครับ อย่างเช่นหนึ่งแสนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งแสนครั้งที่สอง มีใครให้ราคาสูงกว่านี้ไหม หนึ่งแสนครั้งที่สามนะฮะ ข้อขายโป๊กคุณได้ที่แปลงนั้นนะฮะ นี่คือระเบียบในในกรมบังคับคดี ขั้นตอนต่อไปนี่เขาจะให้เราทำอะไรต่อครับอธิบดี
ครับหลังจากนั้นนะครับผู้ซื้อหรือตัวเราเนี่ยที่ชนะการประมูลนะครับ
ครับ ครับ
จะต้องทำตามสัญญาจัดซื้อจัดขายตามระเบียบของกรมบังคับคดีที่ได้กำหนดไว้ครับ
ครับ ครับ ก็คือเขาให้เราไปเซ็นสัญญาว่างั้นเถอะ คุณเอาแน่ ถ้าไม่ชำระที่เหลือจะริบ ทีนี้การวางเงินนะฮะ ระเบียบของกรมบังคับคดีเขาบอกว่าเงินส่วนที่เหลือนี่เขาวางยังไงครับ
ครับในส่วนนี้นะครับของการวางเงินเนี่ยตามระเบียบของกรมบังคับคดีแล้ว
ครับ ครับ
เขากำหนดว่าเราต้องวางเงินภายในสิบห้าวัน
ครับ
แต่ว่าหากว่าเราขอสินเชื่อ
ครับ
หรือว่าเราเนี่ยกำลังรวบรวมเงินเนี่ย
ครับ
เราสามารถยื่นคำร้องขอขยายการวางเงินได้ไม่เกินสามเดือนครับ
ครับ ครับ ยื่นเป็นคำร้องนะฮะ เข้าไปที่กรมบังคับคดีว่าขอขยายระยะเวลาในการวางเงิน เนื่องจากอยู่ระหว่างขอสินเชื่อธนาคาร หรืออยู่ระหว่างการรวบรวมเงิน ซึ่งมีราคาสูง เจ้าหน้าที่ขยายให้สามเดือนนะฮะ ทีนี้ในส่วนของการวางเงินสู้ ถ้าเกิดบอกเฮ้ยกูซื้อได้แต่กูไม่เอา ไม่ชำระคือเทเขาเลยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับอธิบดี
ครับในส่วนนี้นะครับ หากว่าตัวเราเนี่ยไม่ชำระตามเวลาที่ระเบียบบังคับคดีได้กำหนดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราเนี่ยจะถูกริบมัดจำในครั้งแรกนะครับ ที่เราได้วางไว้
ครับ ครับ
และประกาศออกขายใหม่นะครับ
ครับ
และหากการประกาศขายใหม่เนี่ย
ครับ
ได้ราคากว่าที่การ ประมูลเนี่ยต่ำกว่าเนี่ย
ครับ
ครั้งแรกนะครับ
ครับ
เราเนี่ยจะต้องรับผิดชอบส่วนต่างคือเงินที่ต่ำกว่าการขายครั้งแรกครับ
ครับ ครับทีนี้ต่อไปเราก็ทราบแล้วนะว่าขั้นตอนวิธีการที่จะเข้าไปซื้อทรัพย์เราก็ใช้วิธีการที่ทนายอธิบายมาดำเนินการได้ทันที